เมอร์งคาเล็กแทวคาตากไป61ในคันนออยู่ดีเนเสียงกาเพชรแม่กบมาตราตัวสะกดแม่กบเหมือนก็สะกดในคันนะเป็นกาเพชรใต้เถาค่ะนะต่ออากอตักตั้งในได้ยาวกว่าคนะนะตั้งในคันนะต่ออากกตักพออากกผักรออากอรักตักผักรักเพราะว่าเป็นเสียงแต้มเพราะว่าเป็นอักษรต่ำในพี่น้องค่ะเดี๋ยวเลยฟังค่ะนเสียงมันเหมือนเปิรนค่ะนะ ปออากอปากฝออากอฝากลออา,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 ากอลากปากฝากลาจกจออกอจิกขออกอขิกวออกอวิกจิกขิกวิกนะค่เน,ะนาะปออกอปีกปออีกอปีกชออีกอฉีกซออีกอซีกซออีกอซีกนคะค่ะออกเสียงซีกปีกฉีกซีก ตออกอตึกสออก็สึกนออก็นึกตึกสึกนึกอันนี้นังเฮอพินอ๊อาตีตีออกเสียงมันเลยหลีเลือเสียงนั่นคาเดยไม่ให้คลิปอันหนึ่งเสียงซับเล็กในปันคันนะม่เรี้ยไดก็คาเดอันกว่าให้ยาวกันดออก็ดกุกสออูก็สุกคออูก็คุกดกุกสุกคุกดอูกอดออูดออเดเลยด้วยสระหลีหลีขนาะดตองคาดัางกลางนะ ดออุกอดูกถออุกอถุรออูกอลูกดูกถูกลูกในสระเอกมึนๆค่ะนะดอเอกก็เด็กขอเอกก็เขกรอเอกก็เล็กเด็กเขกเล็กในคณะพี่น้องค่ะเอาค่ะในแต่กอ็อยู่ดีเสียงกราพพเพียนเฮอันเดียวยแต่กอ็อยู่ดี อ่าสลามันค่น้อยอยู่ดีสลามันเสียงสั้นฮ่าเสียงยาวฮ่าในเสีงทางกล้ำหนึ่งยาวทางกล้ำฮาอ่าเป็นอ่าเป็นอักษรต่ำฮ่าหนเจ้าหน,นเสียงมันเดือเปิงเป็นค่น้อเอาค่ะหันกันทางด้านมาอเขาเอามาส่งข่ะ